โอ้โห มีคนรู้ด้วยสินะ ว่าฉันเป็นใคร
เฮ้ยฉันรู้ตั้งนานแล้ว ว่าแกน่ะ
อย่าทำคนของฉันนะ พวกแกออกไปให้หมดเลย
ฉันไม่ออก
พี่เคส
ออกแล้วจะเอาอะไรกิน
พี่เคสฟังก่อนนะ เคสพี่เคสต้องฟังก่อนนะไอ้ทหารไอ้คนของพี่เคสที่ยืนอยู่หลังเนี่ยมันชั่วร้ายมากเลยนะพี่เคสมันกำลังสะกดจิตพี่เคสอยู่
สะกดจิต
ไม่ ฉันไม่ได้ถูกสะกดจิต
เฮ้ย ทำไมเจ้าหญิงอลิสมันพูดมากจังวะ
ฮะเฮ้ย อลิส เฮ้ย เจ้าหญิง เจ้าหญิง
<laughs> คงเป็นอัมพาตสักพักไม่ต้องห่วงหรอก
ไอ้เลว
เรามาคุยเรื่องของเรากันต่อดีกว่า
ฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้แหละ แต่ว่ายังก่อนดีกว่า ฉันไม่ใช่คนแบบนาย
เอาเถอะเอาเถอะถึงฉันจะเป็นคนร้ายแล้วมันทำไมล่ะ
แกมีอะไรจะแค้นฉันก็เล่ามา
แกรู้ไหม แกรู้ไหมสิ่งที่แกทำกับฉันมันทำให้ฉันเจ็บแสบแค่ไหน การที่ฉันโดนแกจับไปขังคุกน่ะมันทรมานมากรู้ไหม
แล้วยังไงล่ะ แกทำผิดกฎหมาย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกด้วยล่ะ
ฉันไม่ชอบการที่ แกไปฆ่าใครหรอกนะ ฉันไม่ชอบการฆ่ากัน สงคราม หรือไม่อะไรก็แล้วแต่ ฉันรักสงบ ฉันไม่อยากให้ดาวบ้านเกิดของฉันเต็มไปด้วยสงครามหรอกนะ
รักสงบ
ฉันถึงต้องหยุด
รักสงบ
ทำไม
รักสงบอย่างนั้นเหรอ <laughs> ถ้าเจ้ารักสงบจริงน่ะแกคงไม่สร้างทาร์ดิสบ้าๆนั่นมาหรอก
ฉันไม่ได้สร้างหรอกนะ จะบอกให้
<laughs> อย่างว่าแหละ
แกก็มี แกก็มีทาร์ดิส ฉันน่ะซื้อทาร์ดิสมา เพื่อที่จะมาท่องโลก ท่องอวกาศ ไม่ได้เอาไปทำชั่วร้ายเหมือนแกซะหน่อย แกล่ะ เอาทาร์ดิสไปทำอะไร
แล้วมันรักสงบตรงไหน ก็เพราะฉันต้องการจะยึดครองจักรวาลนี้ยังไงล่ะ ไม่ใช่แค่จักรวาลนี้ ไม่ว่าจะจักรวาลไหนๆก็ต้องเป็นของฉัน
แล้วทำไมล่ะ ฉันน่าจะหยุดแกให้จงได้
เอาเลย เอาเลย ยิงฉันให้ตายไปเลย เพราะยังไงร่างนี้ก็ไม่ใช่ร่างจริงของฉันอยู่แล้ว
เป็นโฮโลแกรมงั้นเหรอ ฉันถามหน่อย แกทำไปเพื่ออะไร
ก็เพื่อล้างแค้นแกและยึดครองจักรวาลนี้ยังไงล่ะ
จุดเริ่มต้นก่อนที่ฉันจะขังแกสิ แกทำเพื่ออะไร
ฉันก็แค่เบื่อ เบื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ
ก็เลยจะหัดฆ่าคนว่างั้น
เลยออกมาหาอะไรสนุกสนุกทำ
ก็เลยฆ่าคนว่างั้น
ก็แค่นั้น
ฆ่าพรรคพวกเพื่อนพ้องฉัน ว่างั้นเถอะ ฆ่า Time Lord
มันไม่ใช่เพื่อนข้า
พวกพ้องแก Time Lord อะ อย่างน้อยพวกเขา แกไม่เห็นใจพวกเขาหน่อยเหรอฮะ
ก็แค่หมากตัวหนึ่ง จะไปสนใจอะไรมากล่ะ
ชีวิตคนคนหนึ่งมีค่าเลยนะ
ฮ่า ข้าเบื่อจะเสียเวลากับเจ้าละ ลาก่อน
เออ แสดงว่าร่างจริงมันต้องอยู่แถวนี้ มาสิ ออกมา แกจะเล่นงานฉันตอนไหนก็ได้ไม่ใช่หรือไง แกน่ะ ฮะ ดูยังไงแล้วก็อ่อนนะ แกน่ะเป็นใครน่ะ
ฉันเป็นใครน่ะเหรอ ก็เป็นคนที่จะฆ่าแกไงล่ะ
แล้วยังไงล่ะ ฉันก็จะฆ่าแกเหมือนกัน อีคนนอก
เอาเลย มาเลย
รับรองแกได้ตายสมใจหมายแน่ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวอีกอีกเดี๋ยวอีกไม่นานเพื่อนของแกก็จะได้ไปอยู่กับแกอย่างสมใจอยากแล้วล่ะ ยา
ก็แค่ เศษสวะ เชี่ยทำไมคำพูดนั้นมันเท่จังวะ
เอาล่ะเคส master อยู่ที่ไหน เอ้ย
ไม่รู้
เอ้ย
ชัดหน้าวัด
เอ้ย โอ้แกอยู่นี่เองเอ้ยเอ้ย
อยู่นี่ไง
เอ้ย เอ้ย
นี่เอ้ย
เอ้ย
เอ้
เอ้ย
ย
เอ้ย
นี่เราฉันอยู่ที่ไหนเหรอเออ
เอ้ยโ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 อ้ยเอ้ย
ไม่ เฮ้ยฉันฉันอยู่ที่ไหนเหรอ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เออ
เอ้ย
เออ
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย เจ็บแล้วสิเจ็บแล้วสิใช่ไหมเจ็บแล้วสิ
นาย
เจ็บแล้วสิ เอ้ย
อย่ามายุ่ง
เจ็บแล้วสิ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 
กับ
เจ็บแล้วสิ
ข้า
เฮ้ยแก เฮ้ย ฉันจะยิงแกเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ห่วงเพื่อนของนายบ้างเหรอ เพื่อนนายจะ ตายอยู่แล้วนะ
นายหมายความว่ายังไง แกบอกว่านั่นมันอัมพาตไม่ใช่เหรอ
อัมพาตไม่ได้หมายความว่าจะตายไม่ได้ซะหน่อย
แก แกนี่มัน หลอกลวง
เชิญไปรักษาเพื่อนของนายได้ตามใจชอบเลย
เฮ้ย
ฉันจะรอ
แก
รอวันที่แกกลับมา
ได้ เฮ้ย
เจอกัน สหาย <laughs>
เฮ้ย อลิส เธอเป็นไรไหม
ฉันฉันลุกไม่ได้อ่ะฉันลุกไม่ได้ด็อกเตอร์ช่วยฉันหน่อย
อลิสเป็นอะไร
ฉันลุกไม่ได้
ฮะ เอ้า เฮ้ยแดน
ฉันน่าจะเป็นอัมพาต
นายมาช้าจังอ่ะ เฮ้ย รู้ไหมเธอเกือบ
โทษทีกำลังตึง
รู้ไหมว่าเธอเกือบตายแล้วนะ
เป็นอะไร โดนอะไรมา
คือเธอเหมือน
อัมพาตอ่ะ
โดนลูกบอล
ฉันโดน
มรณะ อะไรสักอย่างอ่ะ แล้วมันทำให้เธอเป็นอัมพาต
โอ้ฉันขอโทษที่มาไม่ทัน ถ้าฉันมาเร็วกว่านี้คงช่วยเธอ ได้
ขอบคุณนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอก ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องขอโทษ เดี๋ยว คือความจริงแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่านายมา ฉันคิดว่านายอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยนะ เอาล่ะ ช่างมันเถอะ
อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวฉันจะให้ยากับนาง ถอยไป
โอ้ดีเลยดีเลย
เอาล่ะ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย รู้สึกว่าเธอจะหายดีแล้วนะ โอ้
ฉันยัง
ค่อยยังชั่ว
หมดเลยอ่ะ
เอางี้ เอางี้นะ เธอ เธอนอนลงไปก่อน เดี๋ยวพวกเราจะไปหา master เอง
แกล้งนอนแม่ง
อืม อืม โลก นี่มันเตียงเจ้าหญิง เอ้ย ว่าแต่ว่า
เออเออเออ
ว่าแต่ว่าเราจะเอายังไงอ่ะคนนี้ดีล่ะ
เคสเคส เคส
สรุปเคฟหรือเคสวะ
เคสไงเคส
เคสใช่ไหม
เคส
นี่พวกแกมาอยู่ดีได้ยังไงอ่ะ
อะไรวะ เดี๋ยวว่ายิงเลย
นี่นายจะทำอะไรอ่ะอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เออเอ้ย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  ใจเย็น ใจเย็น
ที่ที่ไหนอะแล้วน้องสาวฉันอยู่ไหนฮะน้องสาวไปหาน้องสาวฉัน เฮ้ยพวกแกเป็นใครอ่ะออกไปเดี๋ยวนี้นะเรียนทหาร
What
น้องสาวฉันไปไหน
นายลองสแกนเช็คดูสิ
น้องสาวฉันไหน
อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ สมองปกติหรือเปล่าวะเนี่ย
เป็นไงบ้างอะ
เออ อืม มันเล่าไม่ถูกนะ ในเมื่อเธอเนี่ย ฉันขอโทษด้วยนะ ในเมื่อเธอตื่นอยู่เนี่ย ฉันกลัวว่าแกจะไปรายงานเจ้านายแกจังเลย ฉันขอโทษนะ
เดี๋ยวฉันอยู่ที่ไหน อ้าว
เออ ฉันก็ค่อนข้างไม่ชอบการทำร้ายผู้หญิงนะ แต่นี่มันจำเป็น รายงานมันค้น มันการสแกนเนี่ยมันค้นพบว่า เหมือนเธอเนี่ยจะควบคุมตัวเองได้ ได้บ้าง ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ฉันว่า
แย่หน่อยนะ
เราต้องรีบจัดการมาสเตอร์โดยเร็วที่สุด ก่อนที่มันจะสายไปมากกว่านี้ โอเคไหม
โอเค งั้นเราไปหามันกัน
งั้นเรา งั้นเราแยกกันตามหาโอเคไหม
ได้
โอเค นายจะไปทาง นายต้องไปทางนี้ ส่วนฉันจะไปทางนู้น โอเคนะ
โอเค อ่ะ นั่นมาสเตอร์ ใช่ฉันเอง
นี่เจ้า
ทำไมล่ะ
นี่พวกเจ้าคือใครกันช่วยข้าด้วย ข้าข้าทำอะไรไม่ได้ข้ากำลังจะตายแล้ว
ท่านท่านพ่อของ แก <laughs> มาเลย ฉันมีตัวประกันเป็นราชาอยู่แล้วเนี่ยตราบใดที่แกทำอะไรฉัน
มัน มันต้องการจะยึดบัลลังก์ฉัน มันต้องการจะยึดบัลลังก์ฉัน
บัลลังก์อะเหรอก็แค่จุดเริ่มต้น แต่ข้าน่ะ ต้องการจะยึดครองจักรวาลยังไงล่ะตาแก
มัน
<laughs>
ถ้ามันเป็นพระราชา มันจะทำร้ายประชาชน
หน่อยแก นี่ ฉันต้องไปตามด็อกเตอร์แต่ แต่ว่า ไปเลยไปเลยราชาตกอยู่ในกำมือของข้า ตราบใดที่แกไปราชาก็ไม่รอดแล้วล่ะ
พวกเจ้าช่วยข้าด้วย
น้อยแน่
ช่วยลูกสาวข้าด้วย
เอ๊ะรู้แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ ทำยังไงดีนะ
ข้าจะบอกว่าข้าจะบอกว่าเคส เคสไม่ใช่ตัวเขา
ขอเวลาสักครู่ ได้ไหม
ข้าไม่ไหวแล้วนะ
เอายังไงล่ะพ่อหนุ่ม เลือกให้มันดีๆซะล่ะ